พี่ผมอยากพูดอะไรหน่อยไหม ผมเล่าที่มาของเพลงนี้ก่อนแล้วกันนะ จริงๆเพลงนี้เขียนให้กับคณะ เพราะว่า เหมือนที่มหาลัยผมเรียนที่ศิลปากร เวลาแบบ อาจารย์ศิลป์เนี่ยจะเหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเด็กศิลปากรมากๆเลย ไม่ว่าคณะไหนก็ตาม เฮ้ยอยากกลับไปงานอาจารย์ศิลป์ว่าอยากไปงานอาจารย์ศิลป์อะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันจะมีอยู่ปีหนึ่งก็คือจะได้รับโจทย์ให้เขียนเพลง จริงๆไม่รับโจทย์หรอก ไปขอ คือเขาจะทำเพลงคณะอะไรพวกเนี้ย ก็เลยไปขอเขา เห็นรุ่นพี่คนนึงเขียนเพลงให้คณะ ก็เลยบอกว่าผมขอเขียนด้วย ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา ก็เลยคิดว่าคณะเราเนี่ยมันน่าจะ มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเหมือนศิลปากรมีอาจารย์ศิลป์ คณะเภสัชศิลปากรจะมีอะไรอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมี คนที่ก่อตั้งคณะเภสัชชื่อว่าอาจารย์ประโชติ ก็เลยเนี่ยเปรียบเขาว่าเขาให้เป็นเหมือนดวงดาว หรือคณะเนี่ยเป็นเหมือนดวงดาว คือ วันใดวันหนึ่งที่รู้สึกว่า เราท้อใจเราเหนื่อยใจ เรากลับมา ในที่ที่หนึ่งหรือนึกถึงคนคนหนึ่ง เพื่อเติมแรงใจประมาณนั้นครับ ทีนี้ ผมก็มองว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบนั้น เวลาที่เรา อยากจะมา ชาร์จแบตให้กับตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ดูเลเลก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่รู้สึกแบบนั้น พี่โอมอยากพูดอะไรไหม
พี่โอมชอบเพลงนี้ของปังเป็นพิเศษเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน พี่โอมฟังวัน มีอยู่ช่วงหนึ่งฟังเกือบทุกวันนะฟังหลายๆรอบคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแทบจะเรียกว่าเป็นเพลงชาติของบ้านอย่างหนึ่งเลยคือแบบเฮ้ย ถ้าเราฟังเนื้อเพลงนี้เราจะรู้สึกได้เลยว่าโดยเฉพาะถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วกลับ ไปอ่ะ มันเชื่อมโยงส่วนใหญ่คนมันก็เชื่อมโยงกันผ่านแสงดาวเนาะ เฮ้ยแบบ มี คล้ายๆกับที่ปังเนื้อหาที่ปังบอกนั่นแหละว่าแบบวันหนึ่งเรามามีความสุขตรงนี้เราก็ต้องกลับไปแยกย้ายกลับกันกลับไปมีชีวิตปกตินะแต่ให้รู้ว่าแบบมันจะ มีที่รวม กันอยู่ที่นี่ ก็กลับมาแม้ว่าจะจองยากมากก็ตาม
ของจริง
อุ้ยดาวตกอีกแล้ว
ลองฟังดูลองฟังดู
ล่องลอยบนฟ้าไกล เห็นเจ้ายืนอยู่เดียวดาย อยู่บนทางไกลแสนไกล จากที่เดิมที่เจ้ามา จนอาจมี บางครั้ง หัวใจยังห่วงหา คืนวันวันใจลา เจ้าจงฟังพี่เอ๋ย วันใด เจ้าเหน็บหนาวเร้าใจให้กลับมา จงมองไปบนฟ้า พี่จะคอยส่องทางเดิน ดวงดาวจะทอแสงที่ร้อนแรงแดงดังไฟ ส่องมา จากฟ้าไกล ส่องด้วยไออุ่นแสงดาว จนอาจมี บางครั้ง บางคราวพาท้อใจ จากมา ไกลแสนไกล ด้วยดวงใจที่หวั่นเกรง วันใด เจ้าเหน็บหนาว เร้าใจให้กลับมา จงมองไปบนฟ้า พี่จะคอยส่องทางเดิน ดวงดาวจะทอแสงที่ร้อนแรงแดงดังไฟ ส่องมา จากฟ้าไกล ส่องด้วยไออุ่นแสงดาว ต้องเปล่งแรงดังแสงไฟ เปล่งประกายสุดหัวใจหวังเพียงเจ้าจะอุ่นกาย ต้องเปล่งแรงสุดหัวใจ เปล่งประกายนำทางเจ้ากลับมา วันใด เจ้าเหน็บหนาว ร้าวใจให้กลับมา จงมองไปบนฟ้าให้กลับมา
โอ้
เฮ้ชื่อเพลงว่าแสงดาวครับ
จังหวะโคตรได้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะพี่
ฟังเนี่ย ดาว
ดาวตก
ว้าว
ตกตอนจบพอดีเลยพี่
ชัดเลยอ่ะ
มันคงเป็นแบบโชคชะตานะพี่นะ เขากำหนดมาให้แล้วนะครับ
ขนลุกเลยพี่